หลายๆคนนะคะบอกว่านะคะ อุ๊ยแกแก แกทำอะไรอ่ะทำไมแบบว่างานเยอะจังเลยช่วงเนี้ย ฉันใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดอะแก เหรอทำไงอะ ก็สีหน้ามึงถูสีหน้าให้ได้อะทำได้เปล่าโอ้ยากสีหน้ามึงนั่งสมาธิได้แบบอู้กูนั่งไม่ได้อะมึงคิดดีคิดบวกได้แบบกูนั่งไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนกันคิดดีคิดบวกก็บวกไม่ได้หรอกยากยาก เอาบอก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 ตังรัดมาเลยบอกตังรัดมาเลยขอแบบว่าสูตรลัดเลยอะ แบบทำแล้วสำเร็จเลยอะ โอ้ตาหาแล้ว อืม นะ แม่เน่งก็เลยบอกไปว่าครัวดีน่ามาค่ะโอ้เรียนหนังสือมึงก็ต้องเรียนตั้งหลายปีนะมึงกว่ามึงจะจบอ่ะอืม มึงเรียนหนังสือมึงก็ต้องเรียนหลายปีนะกว่ามึงจะจบอ่ะโอ้ ใช่ไหมอ่ะ พอสำเร็จปั๊บมึงล้มเหลวมาตลอดชีวิตมึงอ่ะพอมึงเจอกูปั๊บมึงบอกว่ากูมึงขอสูตรสำเร็จ ควยดี้เยอะมากควยดี้ ควยดี้ พี่ขอแบบว่า ทางด่วนเลยไม่ได้ไหมคะ ขอคีย์แพงเลยอะค่ะ ยิ้มได้ยังคะตอนนี้ลูก มีความสุขได้ยังลูกมันจะสุขได้ไงล่ะครูมันทุกข์อยู่ อ่า นั่งสมาธิได้ลูก นั่งไม่ได้หรอกครูมันฟุ้ง นั่งสมาธิก็ไม่ได้ มีความสุขก็ไม่ได้ อารมณ์ดีได้ไหมลูกอารมณ์จะดีได้ไงล่ะครู ก็มาทวงหนี้อยู่ยิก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 แหววมา อืม นะ ให้ทำอะไรคือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ขอทางด่วนทางรัฐกูไม่เข้าใจมากเลย ไม่เข้าใจอย่างจริงๆเลยนี่ว่าจะเอาไปทำอะไรทางด่วนมึงต้องการทางด่วนพิเศษเลยค่ะครูรอไม่ได้แล้ว บอกพี่มาเลยค่ะบอกพี่มาเลยเดี๋ยวพี่จะทำตามเลย บอกว่าวันนี้คิดดีคิดบวกให้ได้ก่อนนั่งสมาธิให้ได้ก่อนสีหน้าต้องรักษารักรักให้ได้ก่อนรักษาให้ได้ก่อนสีหน้าไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียใครนะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่โกหกมดเท็จไม่นินทาว่าร้ายอะไรใคร เออไม่ผิดลูกผิดผัวใครด้วย ทำได้เปล่าวะสีหน้า ไม่กล้าตัดตัดชีวิตนะสีหน้ามีอะไรมั่งอ่ะ โอ้ สีหน้าถ้าทำไม่ได้สินกฎจักรวาลแรงดูดมึงก็ทำมึงก็ดูดอะไรไม่ได้หรอกมึงก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เก้าเก้าเก้าจักรวาล confirm สีหน้านี่ต้องรักษาให้แน่นๆนะ สีหน้านี่มึงต้องรักษาให้แน่นๆนะถ้าจะเปลี่ยนชีวิตแบบฉับพลันนะถ้าต้องการเปลี่ยนชีวิตแบบฉับพลันถ้าสีหน้ามึงยังรักษาไม่ได้นะมึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว เกี่ยวกับกูก็เกี่ยวสิ อ๋อ สีหน้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะ จะบอกให้นี่กูที่ไปภาษาไหนแล้วไม่รู้นะเอาที่กูที่สบายใจ อ่ากินเหล้าเมา มันเกี่ยวอะไรกับกฎจักรวาลแรงดูดก็บอกว่าให้รักตัวเอง ให้รักสุขภาพมึงบอกรักขอบคุณตัวเองแต่มึงไปนั่งอ้วกอยู่ตีสามตีสี่มึงเอาอะไรเข้าไปในร่างกายก็ไม่รู้ทำร้ายตัวเอง ตัว มันก็ไม่เห็นผลนะนะ เอาปิดลูกปิดเมียเขาอ่ะ นรกมันก็อยู่ในใจเราอะนะเออ ถ้ารู้ว่ามีแล้วก็เลิกเสียถ้าเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้กฎจักรวาล เออ โกหก ก็ว่ากันไปนินทาว่าร้ายคนอื่นก็ไม่ให้นินทาว่าร้ายอะไรใครกันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงไหมจันยาปักกานิน ตั้งแต่เลิกเหล้านะโอ้โห ดึงดูดได้ไม่รู้กี่ล้านแล้วกูพูดไปสองปีฝ่า สังคมแม่สังคมบอกว่าเนี่ยเนี่ยถ้ามึงเลิกเหล้ามึงทำทุกอย่างหมดเลยนะมึงนั่งสมาธิ โดนหนูอีกแล้วอ่ะเออนั่นแหละ เราก็เป็นแบบว่า ตัวอย่างให้เพื่อนเขาไง ว่าแบบนั้นน่ะไม่เอานะไม่เอา <laughs> เออ